สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันในหัวข้อการบริหารจัดการคลังสินค้า ในการบริหารจัดการคลังสินค้ามีองค์ประกอบที่สำคัญอยู่ สาม ประการนะคะ ทำเลที่ตั้งของคลังสินค้า Location Design การออกแบบโครงสร้างคลังสินค้า Construction Design และสิ่งจำเป็นและอำนวยความสะดวก Warehouse Facility การเลือกทำเลที่ตั้งของคลังสินค้านะคะ หรือว่า Location Design เนี่ยโดยปัจจัยเลือกทำเลที่ตั้ง โรงงาน โกดัง และคลังสินค้านั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมาก เพราะถ้าหากเราเลือกทำเลที่ตั้งเนี่ยที่เดินทาง มีการคมนาคมไม่สะดวกนะคะ การขนส่งไม่สะดวกเนี่ยทำเลที่ตั้งตรงนี้อาจจะส่งผลกระทบต่อธุรกิจได้ ดังนั้นในการพิจารณาปัจจัยเราจะต้องมองถึงภาพรวมแล้วก็มองถึงในระยะยาว ทั้งนี้เราได้ทำการสรุปมาแล้วว่ามี แปด ปัจจัยสำคัญในการเลือกทำเลที่ตั้งของโรงงาน โกดัง และคลังสินค้า แปด ปัจจัยนี้มีอะไรบ้าง เรามาดูกันนะคะ หนึ่ง ทำเลที่ตั้งต้องอยู่ใกล้แหล่งสินค้า สอง เส้นทางคมนาคมต้องหลากหลายและสะดวกสบาย สาม อยู่ในพื้นที่ที่สามารถจัดหาแรงงานคุณภาพได้ สี่ ทัศนคติของคนในชุมชน ห้า การเข้าถึงบริการสาธารณะ หก สภาพแวดล้อม เจ็ด ต้นทุนเกี่ยวกับค่าที่ดินหรือค่าเช่าในทำเลนั้นๆ แปด งบประมาณการก่อสร้าง ทั้งหมด แปด ปัจจัยนี้อาจจะมีรายละเอียดปลีกย่อยอื่นๆ ที่เราอาจจะต้องนำมาพิจารณาด้วย เช่น การบริหารหรือนโยบายของรัฐบาล กฎหมายและระเบียบข้อบังคับต่างๆ นโยบายการส่งเสริมการลงทุน หรืออาจจะเป็นเรื่องของปัจจัยในการผลิตและส่วนของลูกค้านะคะ เรื่องที่สอง การออกแบบโครงสร้างและคลังสินค้า Construction Design เราจะมาดูในเรื่องของการวางแผนคลังสินค้าก่อนนะคะ Layout Plan เราจะต้องคำนึงถึงองค์ประกอบหลายด้าน นอกเหนือจากรูปแบบและโครงสร้างของอุปกรณ์ต่างๆ และชั้นวางแล้ว ยังต้องคำนึงถึงองค์ประกอบที่สำคัญดังนี้ ประสิทธิภาพสูงสุดในการใช้พื้นที่ต่างๆ กระบวนการเคลื่อนย้ายสินค้าภายในพื้นที่จัดเก็บ ลดค่าใช้จ่าย การดำเนินงาน การจัดเก็บ ลดการบริหารและกิจกรรมที่ไม่เกี่ยวข้อง มีความยืดหยุ่นในการเก็บและกระจายสินค้า รวมทั้งบรรยากาศในการทำงาน และระดับการให้บริการแก่ลูกค้า ในส่วนนี้คือองค์ประกอบอื่นๆที่นอกเหนือจากรูปร่างแล้วก็ตัวรูปแบบของอุปกรณ์นะคะ ถ้าเราจะมองในประเด็นถึงการวางผังคลังสินค้า แต่หลักการที่สำคัญที่ลืมไม่ได้ สาม หลักการ หลักการที่หนึ่ง ควรให้เส้นทางการทำงานเป็นเส้นตรง มีการเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกัน สอง ควรให้มีความยืดหยุ่นพอสมควรในการดำเนินงาน และ สาม การกำหนดจุดรับส่งสินค้าที่เหมาะสม ถัดไปถ้าเราจะวางในส่วนของตัวขั้นตอนในการออกแบบ เราจะต้องเริ่มต้นด้วยการกำหนดตัววัตถุประสงค์ของการวางผังคลังสินค้าก่อน โดยเราต้องดูว่าเรามีความต้องการในการออกแบบในมุมใด ต้องการผังตัวคลังสินค้าเนี่ยให้ใช้ประโยชน์ของพื้นที่ได้มากที่สุดหรือไม่ สอง ดำเนินการเก็บข้อมูลที่เกี่ยวข้อง เช่น ขนาดพื้นที่อุปกรณ์ต่างๆ สาม วิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ เพื่อกำหนดแผนที่ตั้งของตัวหน่วยงานหรือกิจกรรม อันได้แก่ประเมินข้อมูลในเรื่องของอุปกรณ์การขนถ่าย เช่น กว้างคูณยาวคูณสูง การประเมินที่ตั้งของสถานที่จัดเก็บพวกชั้นวางต่างๆ การประเมินทางเดินต้องคำนึงว่าการนำสินค้าเข้าเก็บการจ่ายสินค้าเกิดขึ้นณเวลาเดียวกันหรือไม่ คนจัดสินค้าจะทำงานที่จะต้องมีทางเดินในระหว่างที่มีรถโฟล์คลิฟต์เข้ามาหรือไม่ สรุปความต้องการการใช้พื้นที่ในคลังสินค้า อาจจะคำนวณพื้นที่ออกมาเป็นตัวกว้างคูณยาว หรือว่าในส่วนของตัวชั้นวาง หรือว่าส่วนของตัวขนาดของพาเลตก็ได้ สี่ ต้องกำหนดแผนและแนวทาง โดยกำหนดระยะเวลาในการดำเนินงานตลอดจนแบบจำลอง ห้า ดำเนินการตามแผนการดำเนินงาน และสุดท้ายเราต้องมีการติดตามผลงาน ถัดมาหัวข้อหนึ่ง สิ่งจำเป็นและอำนวยความสะดวก Warehouse Facility ตรงนี้เราจะพูดถึงในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกและสาธารณูปโภคพื้นฐาน โดยปกติแล้วเนี่ยตัวคลังสินค้าเนี่ยจะมีในลักษณะของเป็นส่วนช่วยในการยกคุณภาพและตัวมาตรฐานในการประหยัดพลังงาน ซึ่งจะได้รับความสนใจจากลูกค้าอย่างมาก แต่นอกเหนือจากตัวคลังสินค้าแล้วเนี่ยในปัจจุบันยังมีโซลูชันใหม่ที่เป็นทางเลือก นั่นก็คือคลังสินค้าในยุคดิจิทัล การนำเทคโนโลยีสารสนเทศและระบบอัตโนมัติเข้ามาประยุกต์ใช้เกิดเป็นคลังสินค้าอัจฉริยะหรือว่า Smart Warehouse เป็นคลังสินค้าที่มีกระบวนการการวางแผนการปฏิบัติและควบคุมการเคลื่อนย้ายจัดสินค้าด้วยระบบอัตโนมัติอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ซึ่งจะมีคุณสมบัติลักษณะต่างๆ เช่น มีนวัตกรรมเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ช่วยในการจัดเก็บ สามารถเก็บสินค้าคงคลังให้น้อยลง แต่มีอัตราการหมุนเวียนที่สูงขึ้น ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ ตัวเทคโนโลยีตรงนี้มีคุณภาพที่สูง และตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้มากขึ้น ในสิ่งที่เราพูดถึงอาจจะยกตัวอย่างเช่น คลังสินค้าที่บริหารงานด้วยระบบ เอ เอส อาร์ เอส จะเป็นระบบการจัดเก็บและเรียกคืนวัสดุอัตโนมัติที่ใช้อุปกรณ์ในการจัดเก็บ เอส อาร์ เอ็ม และควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ ทั้งนี้เนี่ยตัว เอ เอส อาร์ เอส สามารถช่วยบริหารการจัดการคลังสินค้าในด้านต่างๆได้ และมีความแม่นยำลดระยะเวลาในการทำงานได้อย่างดี สามารถทดแทนปัญหาการขาดแรงงานและการเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานได้อย่างมาก ทั้งหมดนี้คือเรื่องของการบริหาร จัดการคลังสินค้า